คุณวิเศษในตัวของหลวงพ่อกวยนั้นลูกศิษย์ยกย่องว่าหลวงพ่อคือผู้วิเศษเมืองสรรอย่างแท้จริง เมืองสรรคบุรีก็คืออำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท เกจิอาจารย์ของเมืองนี้ที่จำได้รุ่นปู่มีหนึ่งองค์ก็คือหลวงพ่อเฒ่าปั้นวัดค้างคาว ส่วนรุ่นพ่อก็มี สามสี่ องค์คือหลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อปลื้มวัดสังฆารามหลวงพ่อโตวัดวิหารทองและหลวงพ่อโมวัดจันทาราม ส่วนรุ่นสุดท้ายหรือว่ารุ่นลูกก็มีสามองค์คือหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ และองค์สุดท้ายคือหลวงพ่อพิมพ์วัดสนามชัยในจำนวนเกจิอาจารย์ที่กล่าวมานี้มีเพียงสองท่านที่มีดวงจิตมหัศจรรย์จนศิษย์ยอมรับ และตั้งฉายาให้ว่าเป็นผู้วิเศษไม่ว่าจะบนบานบอกเล่าอย่างไร ใกล้ไกลแค่ไหนถ้ารู้จะช่วยได้ท่านจะช่วยทันที ท่านผู้นั้นก็คือหลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาวและหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อเป็นพระที่อุดมลาภ ท่านได้ปฏิบัติตนเหมือนพระเวสสันดรปฏิบัติตนเหมือนพระศรีวลีเถระเหมือนพระสังกัจจายชอบทำทานเป็นที่สุด แล้วก็ยังได้ติดต่อกับพระศรีวลีได้แม้ที่กระถางธูปของท่านท่านก็ทำธงพระศรีวลีบูชาอยู่ ท่านสวดคาถาบูชาทุกวันทำให้ท่านเป็นพระที่อุดมลาภมีคนมาขอหวยท่านถ้าท่านเห็นว่าพอมีโชคลาภท่านก็จะเขียนให้ตรงๆเลย มีคนถูกหวยเพราะบูชารูปท่านมีเป็นร้อยคน บางคนได้ส่งเงินมาทำบุญมูลนิธิตก หนึ่งหมื่น บาทเพราะถูกหวยจากการขอพรท่าน มีคนถูกหวยกันมากชนิดไม่เคยมีปรากฏมาก่อนเกี่ยวกับการที่ท่านเป็นผู้อุดมลาภนี้เมื่อมีผู้คนบูชารูปท่านจะปรากฏว่ามีความสุขความเจริญซื้อง่ายขายคล่อง สมกับคำพรของท่านที่เคยให้แก่ศิษย์ไว้คือขออย่าให้อดอย่าให้อยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา